วิ่งหน้าวิ่ง
ไปด้วยกัน ผู้ชายทั้งแก๊งรวมแรงเท่าไร ใครมีแค่ไหน ใส่มาแค่นั้นเต็มร้อยแค่นั้น
หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้
ไอ้เจด โหซุ่มฟิตคนเดียวเลยนะ เฮ้ย มึงเห็นพวกไอ้ทิศไอ้ชัดไหมวะ
โอ้ยพวกมันน่ะนั่งปรับทุกข์กันอยู่ที่ศาลาคนเศร้านู่นน่ะ
เหรอ
ว่าคงมีใครสักคนน่ะอยากจะถอดใจแล้วมั้ง
เอองั้นกูไปดูพวกมันก่อน
กูไม่ถอดใจง่ายหรอกนะเว้ย จะให้กูวิ่งกูคลานยังไงเนี่ยกูไม่ยอมกลับบ้านหรอก
เฮ้ย เก็บของกลับบ้านกันอยู่เห็นไหม
ไปไหนเรา
เบาๆหน่อยวะ สงสารเขา
อุตส่าห์ฝึกหนักมานานตั้งหลายเดือนน่ะ ไม่น่าเลย
ว้า
ถ้าใครรู้ตัวว่าไม่ไหวนะเว้ยก็ไม่น่าจะยื้อนะ หรือว่าอยากจะให้กูไปช่วยเก็บเสื้อผ้าเนี่ยก็บอกกูแล้วกัน
แล้วมึงบอกใครเจด
ก็บอกคนที่ชอบกินนกทอดอะสิวะ คนมันมีลางนี่หว่า
นี่ แล้วกูจะกินอะไรนี่เรื่องของมึงป่ะ ไม่ต้องมายุ่งกับกูได้ป่ะ
เปล่าชัด กูไม่ได้ยุ่งกับมึง แต่ว่ากูเตือนมึงนะเว้ย กูเตือนมึงจากเพื่อนถึงเพื่อน
นี่ ใครเพื่อนมึง
เฮ้ยชัด
ฮะ
เฮ้ยมึงสองคนก็อยู่ห่างๆกันไม่ได้หรือไงวะนะ
ก็มันจริงนี่หว่าเดี๋ยวมึงก็รู้ไอ้ชัดว่าบาปกรรมมันมีจริง มึงเด็ดปีกนกเดี๋ยววิญญาณนกจะมาเด็ดปีกที่อกมึงเลย ไม่เชื่อมึงก็คอยดู
เก็บกดแน่เลยวะ
แล้วมันเป็นใครวะมาเตือนกูเนี่ย นี่ทิศ ในฐานะที่มึงเรียนเป็นที่หนึ่งของรุ่นแล้วมึงก็เป็นเพื่อนกูด้วย มึงต้องสอบให้ได้ที่หนึ่งนะเว้ยเพื่อที่จะได้บินไอพ่น กูอยากเห็นหน้าไอ้เจนร้องไห้อะ
ไอ้เจดมันก็เรียนเก่งนะเว้ยถ้าเกิดมันได้อันดับหนึ่งขึ้นมาล่ะมึงจะว่ายังไง
ไม่มีคำว่าท่าเว้ย มึงอะไรต้องสอบให้ได้ที่หนึ่ง มึงรู้แบบสอบแต่ละครั้งเนี่ยใครได้คะแนนเป็นที่หนึ่งอะนะเขาลูกไปติดบอร์ดเลยนะเว้ย นี่ เดี๋ยวกูไปอัดลูกไว้ให้มึงสักโหลหนึ่งเลยแล้วกัน เดี๋ยวคะแนนรวมออกมานะเว้ยมึงต้องสอบให้ได้ที่หนึ่งเพื่อกู
เฮ้ยไอ้ชัดไอ้ชัด เฮ้ยมึงเข้าใจอะไรผิดเปล่าวะ มึงบอกกูหน่อยนะ
อะไร
มึงเป็นพ่อมันหรือเปล่าวะฮะ ทำไมมันต้องสอบให้ได้ที่หนึ่งเพื่อมึงด้วยวะ บอกกูนิดนึง
นะ งั้นมึงก็คิดว่ามึงทำเพื่อพ่อมึงแล้วกันกูจะได้พลอยยืดไปด้วย
เอางั้นเลยนะ
เออ
ก็
เอาไหวนะ
ว่าแต่ว่าไอ้เรื่องนกทอดเนี่ยมึงจะว่ายังไงวะ
เอาไงวะ
เออใช่ มึงอะต้องแก้เคล็ดนะเว้ย ถ้าเกิดมันไม่รุ่งขึ้นมาจริงๆอะ มึงนี่แหละจะซวย
ใช่
ไม่ได้นะ
แล้วมึงเชื่อกูนะเว้ยคนที่ปรึกษาได้ดีที่สุดใคร
หมอคง
โอ้ ตโมตุเมตมหัง อ้าวว่าไงจงไอ้ชัดมีอะไรกันวะ เออนี่ ไอ้ชัดเนี่ยมันมีเรื่องจะปรึกษามึงหน่อยเว้ย
เคล็ดเคิดอะไรมันเหลวไหลนะ ไอ้คงมันจะอ่านหนังสือไปกวนมัน
เฮ้ยมึงเชื่อ
อะไรอะไรใครเคสอะไรมาข้างในมียานวดมาเดี๋ยวช่วย
เฮ้ยไม่ใช่ไอ้นี่ไอ้ชัดที่มันเรื่องที่มันกินนกทอดไง เออเนี่ยกูอยากให้มันแก้เคล็ดหน่อยว่ะมันจะได้สบายใจนะ
เออใช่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 ข้าก็อยากให้มันแก้เคล็ดอยู่พอดีทำก่อนที่จะขึ้นบินนะเว้ยชัดเฮ้ยของแบบนี้นะเว้ยไม่เชื่ออย่าลบหลู่ไม่รู้อย่าชี้
เฮ้ยมึงเชื่อกูนะเฮ้ยเอ๊ะทำไงต่อไปวะ
เฮ้ยมาเข้ามาเข้ามาเข้ามาห้องข้าเร็วเข้ามา
เฮ้ยมึงเข้าไปมึงเข้าไป เออมึงอยู่
อ๋อปิดประตูด้วยคง
เออ
เดี๋ยวท่านเคือง การจะแก้เคล็ด มึงต้อง นี่ เอาช้างแบบนี้9 ตัว พวงมาลัย9 พวง ไปถวายที่ศาลหน้าศูนย์ฝึกของเรา แล้วอย่าลืมท่องนะโม9 จบด้วยนะเว้ย
ข้าวจบ
นี่
มึงไอ้ชัดมึงฟังไว้นะเว้ย
ไม่ต้องพวกมึงนี่งมงายเป็นบ้าเลยนะเว้ย ใครจะเอาอะไรไปถวายก็เชิญในตามสบายกูไปอ่านหนังสือแล้ว
เฮ้ยไอ้ชัดมึงต้องเชื่อหน่อยไอ้ชัดเดี๋ยว มึงต้องเชื่อไอ้หมอกูสาบบอกมึงเดี๋ยวกูมาเว้ยเฮ้ย นี่ ไอ้ชัดอู้จะรีบไปไหนแล้ว นี่ไอ้หมอคงมันสาบ
นี่
บอกมึงเรื่องวิธีแก้เคล็ดนะเว้ย
มึงไม่ต้องเลยมึงไม่ต้องเลย
มึงต้องเชื่อมันหน่อยเชื่อกู
ไม่ต้องไอ้ธงถ้ามึงเชื่อไอ้หมอคงนะเว้ยมึงไปถวายเองเลยแล้วกัน
เฮ้ยอะไรเฮ้ยมึงต้องเชื่อกู
ไม่ ไอ้ช้าง9 ตัวพวงมาลัย9 พวง 10 พวงอะไรของมึงนั่นน่ะถ้ามึงจะให้กูเชื่อนะเว้ยไม่ต้องเลยงมงายเว้ยมันไร้สาระ
พวงมาลัยของใครล่ะเนี่ย
อ๋อของเวงค่ะแม่ เวจะเอามาให้แม่ไว้ถวายพระค่ะ
อ๋อขอบใจจ้า แหมสมัยนี้ไม่รู้ว่ามีผู้หญิงสักกี่คนนะที่ร้อยมาลัยเป็น เออเวเย็นนี้อยู่ทานข้าวกับแม่นะลูกนะ
ค่ะ สงสัยเวต้องขอโทษด้วยค่ะแม่เพราะว่าเย็นนี้เวมีซ้อมใหญ่คอนเสิร์ตอะค่ะ
อ๋อ
แม่คะเดี๋ยววันอาทิตย์หน้าเนี่ยนะคะเวกะว่าเวจะไปเยี่ยมทิศที่กำแพงแสนนะคะ แม่มีอะไรจะฝากไปให้ทิศเขาไหมคะ
เอองั้นดีแล้วลูกทิศเขาลืมของเอาไว้ปากก็บอกว่าไม่ลืมไม่ลืมนะแต่พอถึงเวลาก็กลับไม่เอาไปซะอย่างนั้นแหละเดี๋ยวแม่ไปหยิบให้รอเดี๋ยวนะลูกนะ ก็ไม่รู้ว่าแม่คิดถูกหรือคิดผิดนะที่ตามใจลูกให้เป็นนักบินเหมือนพ่อเขา พ่อลูกคู่นี้เขาผูกพันกันมากเหลือเกิน พ่อเขาฝันอยากจะให้ลูกชายคนเดียวรับใช้ชาติ ขับเครื่องบินที่เขาว่ายากแสนยาก ทิศเขาก็เลยตั้งเข็มมาทางนี้ทางเดียวตั้งแต่เด็ก แต่พ่อก็ไม่มีโอกาสได้เห็นลูกรับกระบี่